ก็ คลิปแรกไม่ได้ลงต่อนะเดี๋ยวเราลงตอนอ่าลงมือทำงานกันเลยเนาะ เพราะว่าวันนี้ก็ ต้องไปธุระต่อก็เลยต้องกลับบ้านก่อน ก็ ไปรับชมคลิปกันเลยครับ ครับแล้วตอนนี้เราก็ฉีดน้ำกวาดทำความสะอาดกันทั่วสนามแล้วเนาะตอนนี้ก็เด็กๆพัก ทานอาหารกลางวันกันพอดี นะครับ ทุกคนก็คงจะเหนื่อยคงจะหมดแรงกันพอดีละ รถน้ำก็วิ่งสองเที่ยวเนาะ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับการ ทำสีสนามบอลน่าจะเป็น วันที่สามสิบน่าจะได้ทาสีจริงวันนี้เห็นว่าน้องๆเขาจะทาสีพื้นกันก่อนตอนบ่าย ก็สวัสดีครับ